สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ วิเคราะห์และวางแผนการเล่นบน Bitbach นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ หรือว่าไปเทรดนะครับ เราก็จะต้องเตรียมตัวนะครับ แล้วก็วางแผนการเล่นไว้ล่วงหน้าก่อนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องรู้แล้วก็วางแผนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในแต่ละเรื่องเลยครับ วางแผนอะไรบ้างนะครับ ถ้าจะเล่นเหรียญ crypto นะครับ ไปดูอันดับแรกกันเลยนะครับ Bitbach Affiliate Program นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราก็สามารถนะครับเข้าไปนะครับ เอาลิงก์นะครับของเรานะครับที่เมนู My Account นะครับ ก็สามารถนำไปแนะนำเพื่อนนะครับได้นะครับ ซึ่งคอมมิชชั่นสูงถึง 50% นะครับของค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนเราเทรดนะครับ เรารับค่าคอมมิชชั่นนะครับ 50% นะครับ จากค่าธรรมเนียมที่เพื่อนเราเทรดนั่นเองนะครับ สามารถรับลิงก์นะครับที่ My Account แล้วก็ Get Link นะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่นะครับ ถ้าตามหน้าจอก็จะเป็นลิงก์นี้นั่นเองนะครับ ก็ไป Copy ตรงนี้ได้นะครับ วางแผนเรื่อง Affiliate นะครับ ต่อไปนะครับ วางแผนฝากเข้าและถอนออกนะครับ เราแนะนำเพื่อนแล้วนะครับ ก็ต้องวางแผนนะครับในการฝากเข้าหรือว่าถอนออกด้วยนะครับ เพราะว่าเราไปเล่นกระดานนอกนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนะครับการนำฝาก TRX นะครับ ในการฝากนะครับ ตรงนี้เราจะมีขั้นตอนอยู่ 2 step ด้วยกันนะครับ step แรกนะครับเราไปซื้อ TRX นะครับจากเว็บสตังนะครับ หรือว่าสตังโปรก็ได้นะครับ เราไปซื้อมานะครับจากสตังนะครับ step ที่2นะครับ เราก็โอน TRX นะครับ จากเว็บสตังที่เราซื้อมาเนี่ยโอนไปที่ bitbach.net นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการนำฝากนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือ2 step ด้วยกันนะครับ ไปซื้อ TRX ก่อนนะครับที่สตังโปรแล้วก็โอนจากสตังโปนะครับไปที่ Bitbach นะครับผม อันนี้คือเรื่องของการวางแผนการฝาก TRX นะครับ ต่อไปนะครับ วางแผนการถอน TRX ด้วยนะครับ เราฝากเข้าไปแล้วเราก็ต้องวางแผนการถอนด้วยนะครับ ก็มี2 step นะครับที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือถอนจาก Bitbach นะครับ เข้าสู่เว็บสตังนะครับ แล้วก็ step ที่ 2 ก็คือขาย TRX นะครับที่สตังนะครับแล้วก็ถอนเป็นเงินบาทนะครับ เข้าบัญชีก็ได้นะครับผม อันนี้เรื่องของวางแผนการถอนนะครับ ซึ่งเรารู้ process ทั้งฝากทั้งถอนแล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้ TRX นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนนำฝาก USDT นะครับ คือ USDT นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น chain ของ TRC 20 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ step แรกนะครับ อันนี้ เราไปซื้อ USDT จากเว็บสตังโปรนะครับ ต้องเป็นสตังโปรเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสตังแบบคลาสสิก จะไม่มี USDT นะครับใน chain ของ TRC 20 แต่มันจะเป็น ERC 20 แทนนะครับ ต้องไปซื้อจากสตังโปรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถอนออกไปนะครับ step ที่ 2 นะครับ โอ้ตรงนี้นะครับต้องเป็นโอน USDT นะครับ จากเว็บสตังโปรนะครับ ไปที่ Bitbach นะครับโอน USDT นะครับ จากสตังโปรไปที่ Bitbach นะครับ อันนี้ผิด โอเคนะครับ วางแผนการฝาก USDT นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปขั้นตอนการถอนนะครับ ถอน USDT นะครับ ก็ เข้า Bitbach นะครับ แล้วก็ Withdraw USDT นะครับ จะเป็น TRC 20 นะครับ USDT เป็น TRC 20ก็ถอนจาก Bitbach นะครับ ไปยังเว็บสตังโปร นะครับ ต้องเป็นเว็บสตังโปรนะครับ เน้นว่าต้องเป็นสตังโปรนะครับ คือสตังเนี่ยเขาจะมี 2 เวอร์ชันนะครับ ให้เราเลือกเวอร์ชันสตังโปรนะครับ แล้วก็ step ที่2นะครับ ขาย USDT นะครับที่สตังโปรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะได้เงินนะครับ หรือว่าเราถอนออกไปเป็นเงินบาทได้นะครับ วางแผนการเทรดคำนวณราคาและกำไรนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เรื่องของการวางแผนการเข้าซื้อนะครับ วางแผนการขายเพื่อเก็บกำไรนะครับ ก็เราไปดูเลยนะครับ เราต้องรู้อะไรบ้างเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับ วางแผนการเทรด เป็นระยะนะครับ คือการเทรดนะครับมันจะมีหลากหลายมากๆนะครับสำหรับการวางแผนนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยให้เรามองเป็น ระยะนะครับ เพราะว่าการเล่น crypto เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการเล่นอย่างอื่นนะครับ มองเป็นระยะนะครับ ใน part แรกเนี่ยให้เรามองเป็นระยะสั้นนะครับ เทรดระยะสั้นนะครับ คือยังไงนะครับ ให้เก็บกำไรนะครับ 5-10% ในแต่ละรอบนะครับ หรือว่าต่อรอบนะครับที่เราเล่น ตัวอย่างการคำนวณกำไรอย่างง่ายนะครับ ซื้อ hpay TRC 20 นะครับ มาใน rate ราคา 8.0 จำนวน 5,000 hpay นะครับ เราต้องวางขายที่ rate ราคาเท่าไหร่ถึงจะได้กำไร 10% นะครับ ก็การคำนวณง่ายๆนะครับ ใช้เทคนิคนี้นะครับ คือนำ rate ราคาที่ซื้อนะครับ บวกกับกำไรที่ต้องการ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันจะได้เท่ากับ rate ที่เราต้องขาย นะครับ เราซื้อมาใน rate ราคาเท่าไหร่ครับ rate ราคา 8.0 ก็เอา 8 มานะครับ บวกกับกำไรที่ต้องการ เราต้องการกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องการกำไร 10% นะครับ ก็เอา 10% มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 10% เนี่ยคือ 10% ของ 8 นั่นเองนะครับ ก็คือ 8 บวกกับ 10% ถ้าเราใช้เครื่องคิดเลขจิ้มนะครับ มันจะออกมา 8.8 พอดีนะครับ แต่ถ้าเราเอา คำนวณนะครับด้วย ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ เราก็ต้องเอา 8 คูณกับ 10% ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาบวกกับ 8 นั่นเองนะครับ แต่ใช้เครื่องคิดเลขจะง่ายกว่านะครับ โอเค ดังนั้นนะครับ จะได้กำไร 10% เมื่อเราวางขาย 5,000 hpay นะครับ ที่ rate ราคา 8.8 นะครับ โอเค นี่ก็ไม่ยากนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็เก็บกำไรระยะสั้นนะครับ ถ้าเกิดต้องการ 5% นะครับ เราเปลี่ยนแค่ 10 ตรงนี้เป็น 5 นะครับ เราก็จะรู้ว่าเราต้องไปวางขายที่ rate ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ วางแผนการเทรดระยะที่2นะครับ หรือว่าเป็น part ที่2นะครับ เทรดระยะกลางนะครับ ระยะกลางเนี่ยควรเก็บกำไรที่ประมาณ 12 นะครับ ถึง 30% นะครับ ตัวอย่างซื้อ hpay TRC 20 มาใน rate ราคา 8 นะครับจำนวน 5,000 hpay นะครับ เราต้องการวางขายที่ rate ราคาเท่าไหร่ถึงจะได้กำไร 30% นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็คือการเอานำ rate ราคานะครับ มาบวกกับกำไรที่เราต้องการนะครับ จะเท่ากับ rate ที่เราจะตั้งขายหรือว่าต้องขายนั่นเองนะครับ ก็เอา 8 นะครับ เราซื้อมาใน rate ราคา 8.0 นะครับ เอา 8 มานะครับ บวกกับกำไรที่อยากได้หรือว่ากำไรที่ต้องการ นะครับ 30% เพราะฉะนั้นนะครับ เราซื้อมา rate ราคา 8.0 เราต้องไปวางขายที่ 10.4 นะครับ เราถึงจะได้กำไร 30% นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ วางขายที่ 10.4 นะครับ นี่คือการคำนวณนะครับ การเทรดระยะกลางนะครับ คือเก็บกำไรนะครับ 30% เลยนะครับผม การเทรดระยะยาวนะครับ ใน part ที่3เนี่ย เก็บกำไร 50-100% นะครับ ตัวอย่างนะครับ ซื้อ hpay TRC 20 นะครับ ใน rate ราคา 8 จำนวน 5,000 นะครับ ต้องการขาย rate ราคาเท่าไหร่ถึงจะได้กำไร 100% นะครับ ถ้าคิดแบบง่ายๆนะครับ ก็คือเอา 8 ไปคูณ 2 นั่นเอง คือต้องขายในอีกเท่าตัวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคิดตามสูตรนะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับเอา rate ราคาบวกกับกำไรที่เราต้องการนะครับ จะได้ rate ที่เราต้องตั้งขายนะครับ ก็คือ 16 เหมือนกันนะครับ 8 บวก 100% นะครับ 100% ของ 8 ก็คือ 8 นั่นเองนะครับ 8 บวก 8 ก็ 16 นะครับ ดังนั้น เราไปวางขาย 5,000 hpay นะครับ ที่ rate ราคา 16 ได้เลยนะครับ เราจะได้กำไรถึง 100% นะครับ ถัดไปนะครับผม เป็นเรื่องของการวิเคราะห์กราฟนะครับ ดูภาพรวมทั้งหมดของเหรียญนะครับสำหรับมองเป็นระยะนะครับอันนี้จะไม่ได้เป็นการเทรดแบบรายวันหรือว่าเก็บกำไรเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือเป็นการมองแบบภาพรวมๆนะครับ ดูว่ามันเป็นเทรนอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรานะครับต้องเข้าซื้อหรือว่าต้องขายนั่นเองในช่วงจังหวะนั้นๆนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์กราฟได้นะครับ สิ่งสำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ เราต้องรู้เรื่องของเทรนด์ นะครับ คืออะไรนะครับ เทรนด์ก็คือแนวโน้มนะครับ ทิศทางการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ก็จะประกอบด้วย 3 ทิศทาง นะครับ 1นะครับ ก็คือแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าเรียกว่า up trend นะครับ 2 แนวโน้มขาลงนะครับ หรือเรียกว่า down trend นะครับ แล้วก็ 3 แนวโน้มที่ออกด้านข้างนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ก็เขาเรียกว่า sideway นั่นเองนะครับ ก็ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับว่า ทั้ง 3 แบบนะครับเป็นยังไง up trend นะครับ up trend เนี่ยเราดูง่ายๆเลยนะครับ คือ เราเห็นราคามันขึ้น แล้วมีการ ย่อลงแล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วก็สูงกว่าเดิมอีก ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทุกครั้งที่มีการขึ้นเนี่ยมันจะราคาจะทะลุไฮเดิมไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า up trend คือเรามองด้วยสายตาแบบง่ายๆเลย กราฟขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่แท่งเดียวนะครับ แบบแท่งเขียวแท่งเดียวปื๊ดสูงขึ้นไปเลยอันเนี้ยไม่ได้มองว่าเป็น up trend นะครับ แต่ถ้าเป็น up trend เนี่ยให้มันมีการย่อบ้างนะครับ มีแดงผสมบ้างนะครับ แล้วก็ ราคาปรับตัวขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปอีก อันเนี้ยเราเห็นเลยว่ามันคือขึ้นนะครับ และให้เราสันนิษฐานว่ามันคือ up trend นะครับ ราคาก็จะเคลื่อนที่นะครับ ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นแนวโน้มนะครับของการซื้อนะครับ ก็ทำให้ราคาขยับตัวขึ้นนั่นเอง นะครับผม อันนี้เรียก up trend นะครับ แล้วเราจะทำยังไงกับ up trend นะครับ สำหรับคนที่มีเหรียญนะครับ เราก็อาจจะขายนะครับ เลือกจังหวะขายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็ให้เลือกจังหวะเข้าซื้อนั่นเองนะครับผม ต่อไป downtrend นะครับ downtrend เนี่ย คือ มองแบบง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้า uptrend ขึ้น downtrend ก็ลงครับ ดูกราฟมันเลยลงนะครับ แล้วก็ขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ลงอีกนะครับ คือลงต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียก downtrend นะครับ หรือว่าเทรนขาลงนะครับ ก็ สังเกตง่ายๆนะครับ มันจะมีแบบ กราฟจะลงมานะครับ แล้วก็มันจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็มันก็ลงต่อเรื่อยๆนะครับ คือยังไม่มีแนวโน้มที่แบบแท่งจะสีเขียวหรือว่า ดีดกลับมานะครับ มันก็จะเป็น downtrend นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ เมื่อเจอ downtrend นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เราควรจะ แบ่งขายหรือว่าขายออกไปนะครับถ้าเกิดเจอ downtrend นะครับเพื่อไปถือเหรียญUSDT นะครับหรือว่าถือเหรียญสกุลอื่นก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับแนวโน้มออกด้านข้าง sideway นะครับ คือเป็นลักษณะที่มองไม่ออกนะครับว่ามันจะเป็นขาขึ้นไหมนะครับจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงคือพูดง่ายๆราคามักจะอยู่กับที่หรือว่าอยู่ในกรอบนะครับเดี๋ยวมันก็ลงขึ้นลงขึ้นนะครับ มันไม่ได้แบบขึ้นไปเรื่อยๆเหมือน uptrend หรือว่าลงมาเรื่อยๆเหมือน downtrend นะครับมันจะออกข้าง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่า มัน sideway หรือว่ากราฟพักตัวนะครับ มัน sideway เนี่ยมันลักษณะประมาณเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าราคาจะไปทางไหนดีเลือกทางจะไปจะขึ้นดีหรือจะลงดีอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ามี volume ที่น้อยในจังหวะนั้นนะครับมันก็จะทำให้กราฟเนี่ยไม่ไปไหนนะครับอันนี้เรื่องของกราฟนั่นเองนะครับ แนวโน้มนะครับการเล่นนะครับใน sideway เนี่ยเราก็เห็นเลยนะครับเราก็เล่นอยู่ในกรอบนะครับ sideway เล่นในกรอบ นะครับหมายความว่า ราคาลงมาต่ำก็ซื้อราคาขึ้นไปนะครับก็ขายนะครับ ประมาณนี้นะครับซื้อถูกๆนะครับบริเวณเนี้ยเนี่ยของถูกนะครับ นี่ราคาตรงนี้ถือแถวๆนี้นะครับนี่ถูกนะครับแล้วไปขายแถวๆนี้ไปขายแถวๆนี้นะครับ เล่น sideway เนี่ยมักจะเหมาะกับการเล่นสั้นนะครับเล่นสั้นไม่ได้ถือยาวนะครับ ไม่ได้ถือยาว โอเคทีนี้เรามาดูใน ของ bitbach กันบ้างนะครับว่ากราฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับเป็นเทรนอะไรเราดูออกหรือเปล่า นะครับนี่เรากดมานะครับดูทั้งหมดนี่ ราคานะครับนิ่ง แล้วก็ลงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ขึ้นแล้วก็นิ่งนะครับหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยราคานิ่งเนี่ยเป็นช่วงที่ sideway นั่นเอง นะครับเป็นช่วงของ sideway นะครับแต่ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับผมก็ยังมองว่าเป็น sideway นะครับมีราคามีขึ้นมีลงนะครับมีขึ้นมีลง นะครับไม่ได้วิ่งเป็น uptrend ขึ้นไปหรือว่า ลงดิ่งมาเลยทันทีนะครับไม่มีนะครับ มาดูในช่วงนี้บ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ราคาขึ้น นะครับในกรอบสีเขียวนี่นะครับราคาขึ้นเนี่ยถ้าเกิดราคาขึ้นเนี่ยเราก็สันนิษฐานแล้วว่ามันเป็นเชิง uptrend นะครับขาขึ้นขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ลงนะครับลง มาถึงจุดหนึ่งนะครับก็ออกข้าง อย่างนี้นะครับมีครบเลยนะครับอันนี้มีขึ้นลงแล้วก็ sideway ออกข้างไป นะครับราคาไม่ได้ไปไหนนะครับอันนี้คือ sideway นะครับหมายความว่าถ้าเราเจอช่วงจังหวะนี้เนี่ยเรามีของเราก็ทยอยขายแต่ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็ เข้าซื้อนะครับตาม ต่อรองราคาหน่อยหนึ่งนะครับตามแนวรับตาม ราคาที่เหมาะสมนะครับในการเข้าซื้อนะครับ โอเคนะครับ เป็นเทรนอะไรนะครับ มีทั้งขึ้นทั้งลงแล้วก็ sideway เลยนะครับสำหรับรูปนี้ โอเค ต่อไปนะครับ เราต้องวางแผนนะครับ เรื่องของ Bonus Box นะครับ Bonus Box นะครับ มิติใหม่แห่งการออมในกระดานนะครับ รับโบนัสทุกวันนะครับ สูงสุดถึง 0.5% ต่อวันนะครับ ปกติเนี่ยเราจะมีกำไรจากอะไรบ้างนะครับ จากการเทรด นะครับ จาก Affiliate โปรแกรม นะครับ จากการถือระยะยาวนะครับ การเทรดนั่นเอง เกิดจากดอกเบี้ยนะครับ เกิดจากโบนัสต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ผลกำไรเรานะครับ ก็จะมาในรูปแบบของ Bonus Box นั่นเองนะครับ ที่จะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ Bonus Box เป็นยังไงนะครับ รับโบนัสนะครับ เข้ากระเป๋าทุกวันแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ ได้ทุกวัน 0.1 ถึง 0.5% ต่อวันนะครับ จากการถือฝาก TRX และ BAT ที่กระดาน Bitbach นะครับ เมื่อฝากครบ 24 ชั่วโมงนะครับ รับโบนัสนะครับ คำนวณตามเลเวล นะครับ คือยังไงนะครับ ก็คือเรานะครับ เพียงแค่มีเหรียญ TRX แล้วก็ BAT นะครับ ถือไว้ในกระเป๋า นะครับ หรือว่าถือไว้ที่กระดาน Bitbach นะครับ เมื่อครบ 24 ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะได้รับโบนัสนะครับ แล้วเราก็สามารถถอนออกได้ตลอด เวลาด้วยนะครับ คือถอนทั้ง TRX ทั้ง BAT นะครับ ถอนได้ตลอดเวลานะครับ แต่ก็จะคำนวณโบนัสตามเลเวล เรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละเลเวลเนี่ย เราจะได้โบนัสเท่าไหร่นะครับ เลเวลที่1นะครับ ถือ 1,000 TRX และ 1,000 บาทนะครับ รับโบนัส 0.1% ต่อวัน นะครับ ก็ถ้าเรามี TRX นะครับ 1,000 นะครับ แล้วก็บาท 1,000 เนี่ย มันจะเข้าเงื่อนไขเลเวลที่1นะครับ เราก็จะรับโบนัสนะครับ 0.1% ทันทีนะครับ เมื่อครบ 24 ชั่วโมงนะครับผม เลเวล2นะครับ 2,000 2,000 นะครับ ได้ 0.12% นะครับ เลเวล3นะครับ ถือ 3,000 TRX 3,000 บาทนะครับ รับโบนัส 0.15 นะครับ 5,000 5,000 นะครับ 0.18 นะครับ เลเวล4นะครับ 7,000 7,000 นะครับ 0.21% นะครับ เลเวล6นะครับ 10,000 TRX นะครับ 10,000 บาท โบนัส 0.25% ต่อวันนะครับ เลเวล7 20,000 20,000 เลเวล8 30,000 กับ 30,000 นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถือเยอะ 40,000 TRX 40,000 บาทนะครับ รับ 0.4% ต่อวันนะครับ เลเวล10 Maximum นะครับ 50,000 TRX และ 50,000 บาทนะครับ รับ 0.5% ต่อวัน นะครับ เพียงแค่เรานะครับทำการฝากนะครับ TRX นะครับ แล้วก็ถือไว้ที่ กระดาน Bitbach นะครับ พร้อมกับมีเหรียญบาทนะครับ ในจำนวนที่เท่ากัน นะครับ ถือไว้เฉยๆ นะครับ เราจะไป pending order ไว้ได้ไหมนะครับ ได้นะครับ ถือไว้เฉยๆ pending order ไว้ได้นะครับ ก็จะได้รับโบนัสทั้งหมดนะครับ เมื่อเราถือครบ 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราถอนก่อน 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะ ไม่ได้นั่นเองนะครับ รวมทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าง่ายนะครับ Bonus Box เนี่ยเหมือนกับเป็นโบนัสจริง ๆ นะครับ เราแค่ ถือไว้สัก 1 วันนะครับ 24 ชั่วโมง แล้วก็พรุ่งนี้ วันถัดไปเราถอนออกก็ได้นะครับ แต่บางที่เนี่ย เขาจะไม่เชิงเป็น bonus box นะครับ หรือว่าเป็นโบนัสเป็นการลงทุน นะครับ เขาก็จะล็อก เหรียญไม่ให้ถอนหรืออะไรต่างๆ นานานะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเพียงโบนัสนะครับ เงื่อนไขนะครับ เป็นสมาชิกกับ Bitbach และมีประวัติการเทรดกับ Bitbach นะครับ แล้วก็ถือ TRX และ BAT ตามเลเวลจนครบ 24 ชั่วโมงนะครับ อย่างที่บอกถ้าไม่ครบ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ หากมีการถอน TRX หรือ BAT นะครับ จนเหลือจำนวนต่ำกว่าเลเวลก็จะไม่ได้รับโบนัสนะครับ โบนัสจำกัดอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะครับ 2 ล้านบาทนะครับ ถ้าคือทั้งหมด 2 ล้านนะครับ ก็จะจบนะครับ หรือว่าสิ้นสุด bonus box นั่นเองนะครับ Bonus box นะครับ การคำนวณนะครับ รับ bonus box เข้ากระเป๋าแบบไม่ต้องลุ้นได้ทุกวันนะครับ วิธีการคำนวณแต่ละเลเวลนะครับ เลเวล1นะครับ เอา 1,000 คูณกับ 0.1 นะครับ ได้รับ 1 บาทต่อวันนะครับ เลเวล2นะครับนำ 2,000 คูณ 0.12 นะครับ ได้ 2.4 บาทต่อวัน เลเวล3เลเวล5เลเวล4เลเวล5นะครับ เลเวล6 7 8 9 เลเวล10 นะครับ ก็คือนำจำนวนนะครับมาคูณกับเปอร์เซ็นต์ของแต่ละเลเวลนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นบาทนะครับในแต่ละวันนะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่เลเวลนี้นะครับเลเวล8นะครับ ก็จะได้รับ 105 บาทต่อวันนั่นเอง นะครับ 105 บาทต่อวัน ถ้าเกิดว่า เรานะครับ มี 35,000 บาทนะครับ มี 30,000 TRX นะครับ 30,000 TRX แล้วก็ 35,000 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่เลเวล8นะครับ ถ้าเรามี 35,000 TRX แล้วก็มี 30,000 บาทนะครับ เราก็จะอยู่ที่เลเวล8เหมือนกัน นะครับ ไม่ได้คำนวณตามจำนวนเหรียญที่เราถือนะครับ แต่คำนวณตามเลเวลก็คือ เราได้สิทธิ์เลเวลไหนก็จะคำนวณตามเลเวลนั้นนะครับ หมายความว่า ใครที่อยู่เลเวล6นะครับ ต้อง ถือ 10,000 TRX แล้วก็ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นอย่างต่ำนั่นเองนะครับ ถือ 9,999 TRX แล้วก็ 10,000 บาทได้ไหมนะครับ อันนั้นไม่ได้นะครับ อันนั้นจะอยู่ที่เลเวล5นะครับ จะอยู่ที่เลเวล5นะครับ เพราะว่าเหรียญต้องครบ 10,000 นะครับ ถึงจะ ขึ้นนะครับเป็นเลเวล6ได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างการคำนวณโบนัสนะครับ นาย A นะครับ ถือ TRX และโบนัสและบาทนะครับและบาทที่กระดาน Bitbach นะครับจำนวน balance ของนาย A คือ 1,000 TRX และ 3,000 บาทนะครับ เข้าเงื่อนไขเลเวลที่ 1 นะครับ Bonus Box 1 บาทต่อวันนะครับนาย A จะได้รับ 1 บาทต่อวันนั่นเอง เพราะเขาอยู่เลเวล1นะครับ ต่อไปนาย B นะครับ ถือ 8,000 TRX และ 8,000 บาท นะครับ เข้าเงื่อนไขเลเวล5นะครับ เลเวล5คือต้องถือขั้นต่ำ 7,000 นะครับ แต่นาย B ถือ 8,000 นะครับ 8,000 ยังไม่ถึง 10,000 นะครับ ขึ้นเลเวล6ไม่ได้นะครับ ก็อยู่ที่เลเวล5นะครับ ก็ได้รับ 14.7 บาทต่อวันนั่นเองนะครับ อันนี้คือ Bonus Box นะครับ เป็นโบนัสสำหรับคนที่ ฝากเข้าไปเล่นนะครับ เข้าไปถือ เหรียญอยู่ที่กระดานนะครับ หรือว่ารอจังหวะนะครับในการเข้าซื้อหรือว่าตั้ง pending buy อยู่นะครับ ตั้งขายอยู่นะครับ ก็ จะนำมาคำนวณ ทุกออเดอร์นะครับ ในการที่จะให้โบนัสนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำนะครับ การวิเคราะห์นะครับ แล้วก็การวางแผนสำหรับการเล่นนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานนะครับ ในการพัฒนาต่อยอด ต่อไปนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ